ละครชีวิตรักรักรอหย่าตอนที่ 12 สราวินไปหาเข็มขาวที่บ้าน เพื่อนบ้านคนหนึ่งบอกกับเขาว่ามีคนมาต่อว่าเข็มขาวเรื่องทำขนมสกปรกและยังมีเพื่อนบ้านบางคนเปิดเพลงสวดมนต์เสียงดัง ทำให้เข็มขาวกับลูกทนอยู่ไม่ไหวต้องพาลูกสาวหนีไป ชายหนุ่มโกรธมากจึงไปพบกับผู้หญิงคนนั้นจนรู้ว่าที่แท้จริงแล้วอันนาเป็นคนว่าจ้างมา คุณพูดจริงเหรอที่ว่ามีคนจ้างคุณให้มากลั่นแกล้งเข็มขาวเมียของผมอ่ะ พูดจริงสิ ถ้าคุณไม่จ่ายฉันในราคาที่มากกว่าฉันก็ไม่มีวันเปิดปากพูดหรอกนะเพราะฉันเป็นผู้รับจ้างที่มีจรรยาบรรณ ขอบคุณที่คุณยอมบอกความจริงกับผมเพราะมันทำให้ผมตาสว่างมากเลยทีเดียว คุณเป็นสามีของผู้หญิงคนนั้นเหรอ ที่ชื่อเข็มขาวแล้วก็ลูกชื่อขวัญข้าวนั่นน่ะ ใช่ ผมเป็นสามีของเข็มขาว ฉันต้องขอโทษคุณด้วยแล้วกันนะที่ทำแบบนั้นลงไปฉันเองก็ร้อนเงินไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน เขาจ้างมาฉันก็ต้องยอมเพราะว่าเขาจ่ายค่าเช่าบ้านให้ฉันล่วงหน้า6 เดือน ผมเข้าใจ ขอตัวนะ ผมมีเรื่องที่จะต้องจัดการ ชายหนุ่มเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันเขารีบร้อนมาที่บ้านของอันนาพอหญิงสาวเห็นเขาก็ดีใจมาก หมากอันดีใจจังที่หมากมาแต่เช้าหมากก็น่าจะโทรบอกล่วงหน้าอันจะได้ทำอะไรอร่อยๆไว้ให้หมากกิน ทำแบบนี้ทำไมอันนา อะไรกันจ๊ะหมากพูดอะไรอันนาไม่รู้เรื่อง เธอทำร้ายลูกเมียฉันทำไมเท่าที่เข็มทุกข์ทรมานใจอยู่เนี่ยมันยังไม่พอสำหรับเธออีกเหรอ พูดอะไร หมากพูดให้มันดีๆนะพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอันทำอะไรผิด อันจ้างคนไปทำร้ายเข็มทำไม ทั้งไปใส่ร้ายเรื่องทำขนมสกปรกแล้วไหนจะให้เพื่อนบ้านไปเปิดเพลงเสียงดังจนลูกฉันนอนไม่ได้อีกเธอต้องการอะไรกันแน่ หมากเอาอะไรมาพูดมาใส่ร้ายอันทำไมหลักฐานอะไรก็ไม่มีสักอย่างแล้วมาว่าอันแบบนี้ได้ยังไง ฉันรู้ความจริงทุกอย่างแล้วจากปากไอ้คนที่เธอเอาเงินฟาดหัวมันยังไงล่ะ เอออันทำเองอันก็แค่อยากให้มันไปพ้นๆจากชีวิตของเราหมากจะได้มารักอันเหมือนเดิมสักทีอย่าคิดว่าอันไม่รู้ว่าหมากเนี่ยยังมีเข็มขาวอยู่ในใจตลอดเวลา เธอมันบ้าบ้าที่สุดเลยอันนาเธอทำแบบนี้ได้ยังไง อันบ้าก็เพราะว่าอันรักหมากอันรักหมากจริงๆนะหมาก เราจบกันเถอะอันนา อะไรนะ ฉันรักเข็มขาว ความเป็นจริงแล้วฉันรักเข็มขาวตลอดเวลาแต่ที่ฉันต้องหย่ากับเขาเพราะว่าฉันอยากให้เข็มมีความสุขเข็มอยู่กับฉันมีแต่ความทุกข์ฉันอยากให้เขามีอนาคตที่ดี มาบอกว่ารักมันตอนนี้เนี่ยนะตอนที่เราคบกันอย่างนั้นน่ะเหรอหมาก ฉันไม่ได้รักเธอแล้วอันนาฉันก็แค่หลงไปกับความรู้สึกเดิมๆที่เราเคยมีให้กันเมื่อตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นแต่จริงๆแล้วฉันรักเข็มและตอนนี้ฉันยิ่งทั้งรักทั้งสงสาร ชายหนุ่มพรุนพลันออกไปและใช้เวลาตามหาเข็มขาวทั้งวันทั้งคืน เข็มอยู่ที่ไหนพี่รักเข็มพี่รักเข็มได้ยินไหม ชายหนุ่มพยายามสอดสายตามองหาไปจนทั่วแต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงาของลูกเมีย เข็มขาวมาอาศัยอยู่กับหมอพสุช่วยงานบ้านทำงานบ้านให้เขาทุกอย่างชายหนุ่มได้สอนให้เธออ่านตำราแพทย์และติวข้อสอบอย่างเข้มข้นให้ อยากเป็นหมอหรือเปล่าเข็มขาว อยากค่ะจริงๆแล้วเข็มอยากเป็นหมอแต่คิดว่าตัวเองคงสอบไม่ติด เข็มก็เลยคิดว่าจะสอบพยาบาลค่ะ แต่ไม่ทันได้ไปเรียนก็มาท้องน้องขวัญข้าวซะก่อน ฉันจะติวให้เธอเองเธอจะต้องได้กลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเข็มขาว เข็มขาวซาบซึ้งใจมากเธอตั้งอกตั้งใจอ่านหนังสือ ทำตามที่หมอพสุกับหมอกรบอกทุกอย่าง เธอตั้งอกตั้งใจอ่านหนังสือตามที่หมอทั้งสองบอก จนกระทั่งลูกของเธอแข็งแรงและพร้อมที่จะให้เธอไปสอบได้แล้ว ฉันจะดูแลขวัญข้าวให้เอง เธอ ไปตั้งใจเรียนให้จบจะได้มีอนาคตที่ดีดูแลลูกได้นะเข็มขาว เข็มเกรงใจจังเลยค่ะหมอพสุ เข็มคลอดเขาออกมาแต่กลับต้องให้หมอทั้งสองช่วยเลี้ยง เกรงใจอะไรเล่าฉันเองก็อยากจะมีลูกมากตั้งอกตั้งใจเรียนนะเรียนให้จบหมออนาคตดีๆรอเธออยู่ เข็มจะไม่ลืมบุญคุณของหมอทั้งสองเลยนะคะ ทั้งหมอกรแล้วก็หมอพสุ หญิงสาวบอกด้วยความซาบซึ้งใจตั้งอกตั้งใจจนในที่สุดเธอก็สอบติดแพทย์ หมอคะหมอหมอหมอ ว่าไงเข็มขาวหน้าตาตื่นมายังกับไฟไหม้มีอะไรหรือเปล่า เข็มสอบติดแพทย์ค่ะ เข็มสอบติดแพทย์แล้วค่ะหมอ เฮ้ยจริงเหรอผลสอบออกแล้วเหรอเนี่ยไวจังเลยเวลาไปเร็วเหมือนโกหก จริงสิคะ เข็มสอบติดแล้วต่อไปเข็มจะได้เป็นหมอไม่ได้เป็นนางเข็มเด็กใจแตกที่ใครเขาดูถูกอีกแล้วค่ะหมอ เข็มขาวน้ำตาไหล เข็มขอไปบอกลูกก่อนนะคะ ลูกจ๋าตอนนี้แม่จะกลายเป็นคุณหมอแล้วนะ แม่จะไม่ทำให้ขวัญข้าวของแม่ต้องอายใครอีกแล้วแม่จะเป็นหมอที่เก่งที่สุดจ้ะ หญิงสาวมีความสุขมากบอกตัวเองเสมอว่าไม่มีสลาวินเธอก็อยู่ของเธอได้ ทางด้านสลาวินนั้นเศร้าหนักตามหาลูกเมียมานานหลายปีเขาไม่มีใครใหม่ไม่คิดจะคบใครอยู่อย่างทุกข์ทรมาน มากินข้าวซะหน่อยเถอะลูก ผมไม่หิวหรอกครับแม่ แม่กับยายมิ้งกินไปเถอะ เมื่อไหร่จะตัดใจได้สักทีลูก นี่ผ่านมา8 ปีแล้วนะ8 ปีที่หมากเฝ้าตามหาเข็มขาวกับลูกนะ ผมรักเข็มมากนะครับแม่ ยิ่งเขาไม่อยู่ ผมก็ยิ่งรู้ตัวว่ารักเข็มขาวกับลูกมากแค่ไหน แล้วทำไมแกถึงยอมหย่ากับนางเข็มขาวตั้งแต่แรกล่ะ ผมเลิกกับเข็ม เพราะเข็มเขาบอกว่าเขาทุกข์ใจที่มีผม เขาบอกว่าผมเป็นคนทำลายอนาคตเขา เขาอยากกลับไปเรียน อยากไปมีอนาคตที่ดี ผมก็เลยหย่าให้เขา ก็ตั้งใจไว้ว่าจะรับลูกมาเลี้ยง แล้วก็ให้เขาไปเรียนหนังสือต่อ แต่เข็มขาวกับลูกก็หนีไปซะก่อน แล้วอันนาล่ะ แม่ก็คิดว่าลูกรักอันนาซะอีก ผมยอมรับนะครับว่าผมดีใจที่อันนากลับมา แต่พอได้พูดคุยกัน ผมก็รู้แล้วว่าผมไม่ได้รักเขาแล้ว มันเป็นความรู้สึกผิด ตั้งแต่สมัยผมยังคบกับเขามากกว่าที่เราจบกันไม่ดีนัก แล้วทำไมหมากถึงไม่ยอมไปหาเข็มขาวตั้งแต่หย่ากันจนเขาคลอดลูก ผมละอายใจครับแม่ ผมไปช้าไป สมแล้วกับความผิดของผมที่เข็มขาวกับลูกหนีไป โธ่เอ้ยหมากลูกแม่ ผมจะไปตามหาเข็มกับลูกต่อนะครับแม่ มาริวันสงสารลูกชายจับใจก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง หมากเอ้ยหมาก สงสารพี่หมากเหมือนกันนะคะแม่ นั่นนะสิ ตามหาลูกเมียมาตั้ง8 ปีแล้วเนี่ย ยายเข็มนี่มันก็ใจเด็ดกว่าที่คิดนะคะแม่ ไม่คิดว่าจะหอบลูกหอบเต้าหนีไป เรียนจบแค่ม.6 อย่างมัน จะไปทำอะไรกินล่ะเนี่ย นั่นน่ะสิ ป่านนี้หลานของแม่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ มาริวันเองก็กลุ้มอกกลุ้มใจ ช่วยลูกชายตามหาหลานสาว แต่ก็ยังไม่พบสักที ก็จบลงไปแล้วนะคะ รักรอหย่าค่ะ เรื่องนี้พี่ตั๊กเพิ่งแต่งจบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากอ่านแบบเต็มๆจุใจแล้วก็พี่ตั๊กลงไว้ให้อ่านที่เว็บไซต์เด็กดีแล้วก็รีดอะไรนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ